เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ชม YP สวัสดีครับวันนี้ผมมาชี้เป้า รถสวยๆมาชมเลือกซื้อเลือกใช้นะครับคันนี้ Honda Civic ครับโฉมตาโต เครื่องเกียร์ดี สีสวย บอดี้สวยนะครับใช้งานขับเที่ยวขับเดินทางไกลได้สบาย มีตำหนิริ้วรอยบ้างบางจุดเท่านั้นนะครับ เป็นส่วนใหญ่ที่กันชนหลังนะครับตรงไหนก็ยังสวยสมบูรณ์ เครื่องดีเกียร์ออโต้กระจกไฟฟ้า ของเครื่องสวยสะอาดครับภายในสมบูรณ์เกียร์ออโต้เบาะไม่ขาดครับแผงคอนโซลไม่แตกหักไม่ชำรุด เบาะสภาพดีเลยทีเดียวครับมีสีด้านหลังที่มีตำหนิบ้างนะครับ เพลงมีฟังนะครับ เล่มทะเบียนเอกสารชุดโอนครบ สามหมื่นห้าพัน บาทครับท่านใดสนใจก็ไปดูทดลองขับกันก่อนเพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง พิกัดดูรถอยู่สุพรรณบุรีครับเบอร์โทรเจ้าของใต้คลิปเช่นเดิมถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมได้เลยนะครับสามารถติดต่อเจ้าของได้เลย สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนยังไงก็ฝากกดถูกใจให้ด้วยครับสวัสดีครับ